สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ วันนี้ก็เปิดไพ่ไว้รอเลยนะคะ กับ 10 ใบนี้นะคะ เป็นพลังงานของใครที่เข้ามาชมช่องกดชาพีนะคะ วันนี้นะคะกดชาก็ มีความรู้สึกนะคะว่า อยากทำเกี่ยวกับเรื่องพระภูมิเจ้าที่นะคะ ก็คือพระภูมิเจ้าที่เนี่ยนะคะ ที่บ้านทุกท่านนะคะ คงจะมีนะคะ แล้วเคยอยากทราบไหมคะว่าพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านของเราเนี่ยที่มีอยู่นะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับเรา หรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา แล้วท่านมีความรู้สึกกับเราอย่างไรนะคะ วันนี้เรามาชมคลิปนี้กันเลยนะคะ ยอมรับนะคะว่าเป็นพลังงานที่ลึกมากนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของพระภูมิเจ้าที่ที่ชัดเจนเลยนะคะสำหรับไพ่10ใบที่กดชาเปิดนี้นะคะ ท่านรับรู้นะคะ แล้วก็เฝ้ามองคุณอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ ปกป้องพลังงานของบ้านนะคะ แต่ท่านคอยป้องกันเส้นทางชีวิตของคุณด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะกดชาขอเป็นแบ่งเป็นพลังงานของท่านนะคะ ที่ท่านอยากจะบอกนะคะ พลังงานความรู้สึกของพระภูมิเจ้าที่นะคะ ที่มีต่อตัวคุณนะคะ ที่มาชมช่องกดชานี้นะคะ ก็คือท่านรับรู้นะคะว่าเราเคยผ่านความวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวุ่นวายเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ว่าแต่ละท่านนะคะ มีความวุ่นวายไม่เหมือนกันนะคะ มีแรงปะทะมามากนะคะ ในชีวิตของตัวเราเองนะคะ คือจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ เคยมีแรงปะทะความไม่ลงรอยนะคะ หรือ เจ้าของบ้านนะคะ อาจจะมีอารมณ์ที่ปั่นป่วน ทั้งจากคนนอกบ้านจากคนข้างในบ้านเราหรือว่าตัวเราเองนะคะ ท่านอยากจะบอกนะคะว่าท่านเห็นนะคะ แล้วก็การต่อสู้ภายในใจของตัวคุณเองค่ะ ไม่ได้มองว่าเราเป็นคนวุ่นวาย แต่ว่าท่านเห็นว่าเราอดทนนะคะ นี่คือไพ่ที่บอกว่าท่านเฝ้าดูเราตั้งแต่ช่วงที่เรามีชีวิตที่ยังไม่สงบนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ อันนี้พูดเกี่ยวกับไพ่ใบแรกนะคะ เป็น5ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น King of Cup นะคะ ใบที่2แถวบนนะคะ ท่านนะคะมีความเมตตาและความเอ็นดูต่อเราอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ กดชาขอเรียกแทนตัวคุณว่าเป็นเรานะคะ มันจะได้ดูซอฟต์ๆลงบ้างนะคะ พลังงานของท่านนะคะบอกเลยนะคะ ท่านเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ มีความสุขุมแล้วก็มีความเมตตาสูงค่ะ ท่านไม่ได้ลงโทษนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตัดสินนะคะ แต่ท่านคอยประคองอารมณ์ที่เราเขาเรียกว่าในวันที่เรารู้สึกว่าแย่หรือว่าเราไม่ไหวนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยจากงานข้างนอกบ้านมา หรือว่าคุณอาจจะมีภาระ ด้านต่างๆนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนะคะมีบริบทไม่เหมือนกัน อันนี้โค้ชชาขอพูดโดยรวมนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานที่เน้นอยู่นะคะ หากว่าเราอะนะคะ ท่านกำลังจะสื่อสารว่าเราเคยร้องไห้ เราเคยเศร้าหรือว่าเราเคยหมดแรงนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าในบ้านหลังเนี้ยท่านรับรู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นี้นะคะ ท่านยัง อยากจะสื่อกับเราว่าท่านรักเรานะคะ แบบผู้ใหญ่ที่เข้าใจ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคร่งครัดอย่างเดียวนะคะ เหมือนพระภูมิเจ้าที่นะคะ ที่บ้านนะคะ ของแต่ละคุณของแต่ละท่านของคุณเนี่ยนะคะ ท่านมีพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ที่ไม่ได้เคร่งครัดนะคะ คือเหมือนกับท่านไม่ค่อยมี ระบบระเบียบจนมากเกินไปนะคะ แบบคือไม่ตึงอะไรจนมากเกินไปที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะ ดูท่านใจดีนะคะ แล้วก็มีเมตตานะคะ บทบาทที่ท่านทำให้เราอะนะคะ โดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือ Knight of Pentacles นะคะ อันนี้นะคะไปที่ 3 แถวบน อัศวินถือเหรียญ คือท่านอยากจะสื่อนะคะกับเราว่าท่านน่ะช่วยเราแบบช้านะคะ แต่มั่นคง คือเหมือนกับว่าท่านน่ะ เขาเรียกว่าอาจยังไม่เห็นผลทันทีนะคะ คือตัวคุณอาจยังไม่เห็นผลทันที แต่ว่าท่านน่ะ ค่อยๆผลักดันชีวิตของคุณน่ะให้มั่นคงนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่าการตั้งหลักชีวิตของแต่ละท่านไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มีพลังงานท่านน่ะคอยค้ำชูอยู่ค่ะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้านี้นะคะ ท่านถือว่า เราอ่ะเป็นคนของบ้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณควรดีใจนะคะว่าท่านเอ็นดูเรานะคะ แล้วก็ท่านเห็นเราเป็นลูกหลานของท่านนั่นเองค่ะ บ้านนี้คือที่พักพิงพลังงานของเราค่ะนะคะ ต่อให้เราออกไปเจอเรื่องหนักสักแค่ไหนนะคะ กลับมานะคะ ท่านกำลังจะบอกว่าบ้านหลังนี้พลังงานจะค่อยๆฟื้นนะคะ ท่านดีใจนะคะที่เราอ่ะยังเคารพและนึกถึงท่านนะคะ บางท่านนะคะกดชาติมีความรู้สึกว่า คุณอ่ะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรคะชอบหาของมาถวายท่าน บางทีวันพระวันพระคุณก็อาจจะ ไหว้ท่านนะคะ โดยใช้พวงมาลัยหรือหมากพลูอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่ท่านด้วย อันนี้ท่านสามารถรับรู้ได้นะคะ ท่านจึงบอกว่าท่านดีใจนะคะ ที่เรายังเคารพและนึกถึงท่านเสมอนะคะ แล้วก็ไพ่นะคะ ตรงนี้ก็ยังบอกว่า พระภูมิเจ้าที่นะคะ ที่บ้านของเราเนี่ยนะคะมองคุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ คือท่านมีความเมตตาท่านมีความรักแล้วก็เอ็นดูเราอะค่ะเหมือนเราเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีสิ่งนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะเตือนนะคะอยากจะให้ คุณเองอะได้รับรู้นะคะก็คือ Ten of Swords นะคะใบที่5แถวบนนี้นะคะหรือว่า10ดาบนั่นเอง ท่านกำลังบอกว่าท่านเห็นนะคะว่าเราฝืนตัวเอง มานานเกินไปนะคะ กชาไม่รู้ว่าแต่ละบริบทของทุกคนที่มาฟังคลิปกชานะคะคุณเป็นคนที่ฝืนตัวเองมากจนเกินไปเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่กชามีความรู้สึกว่าที่ท่านกำลังสื่อสารเนี่ยบางท่านอันนี้กชายกตัวอย่างนะคะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะฝืนตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเหมือนคุณแบบว่า เหมือนคุณต้องแบกรับภาระอะไรแบบหนักๆอะค่ะแล้วแบบคุณก็ฝืนว่ามันไหวอะสำหรับตัวคุณนะ แต่ท่านนะรับรู้นะแต่ท่านนะไม่อยากจะคือท่านไม่อยากจะอะไรกับเราใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละบริบทของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะคะแต่กฎชาโฟกัสเรื่องงานคุณอาจจะแบกในเรื่องของภาระเรื่องงานหน้าที่จนแบบว่าเหมือนกับว่าคุณคิดว่าคุณไม่ไหวอะแต่ว่าคุณก็ไหวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ท่านก็เลยบอกว่า เหมือนกับว่าเราเคยแบกในเรื่องที่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ท่านอยากจะเตือนเรานะคะว่า เหมือนกับเราอะเคยแบกในเรื่องที่เราควรจบไปแล้วนะคะ บางความเจ็บปวดไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อีกเหมือนกับท่านไม่อยากให้เราแบกเรื่องอะไรที่มันเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าทำให้เราต้องเสียอกเสียใจนะคะท่านบอกว่าความเจ็บปวดอะ ไม่ต้องเก็บมาแล้วไม่ต้องมาพิสูจน์อีกคือไม่ต้องมาเก็บมาแล้วอะค่ะ นะคะคือท่านไม่อยากเห็นเราเจ็บปวดท่านไม่อยากเห็นเราแบบเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะท่านแบบอยากให้ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ ท่านบอกว่าถึงเวลาที่วางนะคะไม่ใช่ว่าเราแพ้นะคะแต่พอแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Magician นะคะ แถว2ใบแรก เป็นไพ่เวทมนต์เลยนะคะบอกเลย ท่านกำลังบอกว่าคุณมีพลังงานสร้างชีวิตใหม่ได้เองนะคะเหมือนกับว่า คุณน่ะมีพลังงานนะคะมี เขาเรียกว่า มีเขาเรียกอะไรคะถ้าไพ่ The Magician เนี่ยจะแปลว่ามีคนมีองค์พลังงานที่ดีมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองสามารถสร้างแรงบันดาลใจคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถเสกได้อะค่ะเพราะว่าเป็นไพ่พ่อมดแม่หมอ ประมาณนี้นะคะ ท่านกำลังบอกว่า ท่านน่ะ เรามีพลังงานที่สร้างชีวิตของเราได้เองใช่ไหมคะชีวิตใหม่ได้เองคือคุณอยาก มีชีวิตใหม่แบบไหนคุณสามารถเสกเนรมิตได้เลยค่ะ ท่านพระภูมิเจ้าที่นะคะท่านไม่อยาก เห็นเราคิดว่าดวงไม่ดีนะคะท่านไม่อยากเห็นเราคิดนะคะว่าเราดวงไม่ดีบางทีนะคะบางท่านอาจจะซื้อลอตเตอรี่นะคะหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วอาจจะไม่ถูกลอตเตอรี่นะคะหรือว่าไม่ถูกหวยเนาะกดชาขอพูดตรงๆท่านก็เลยอยากจะมาพูดปลอบใจเราว่า ไม่ใช่ว่าเราดวงไม่ดีนะ ท่านบอกว่าเราเป็นคนมีของมีพลังงานดีๆมีวาสนาแต่ขอให้เราตั้งเจตนาที่ชัดเจนนะคะ ท่านบอกมาแบบนี้นะคะแล้วก็บทบาทใหม่นะคะที่ท่านอยากเห็นเราเป็น อยากรู้ไหมคะว่าท่านอยากเห็นเราเป็นอะไร ใช่โกชาก็อยากรู้เหมือนกัน ตามหน้าไพ่นะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญใช่ไหมคะก็คือคนรวยใช่ไหม ก็คือ อันนี้แปลตามหน้าไพ่ก่อนนะ ดูแลตัวเองให้มั่นคงก่อนที่สิ่งที่ท่านจะบอกนะคะเพราะว่าราชินีถือเหรียญเนี่ยเธอเป็นคนที่ดูมีความมั่นคงแต่เธอก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ท่านบอกว่า ดูแลตัวเองให้มั่นคงก่อนแล้วทุกอย่างจะตามมานะคะ เงินงานสุขภาพที่ท่านเจาะนะคะเงินงานสุขภาพบ้าน ต้องเริ่มจากการให้คุณค่าตัวเองก่อน อันนี้ท่านบอกมานะคะ ท่านอยากเห็นเราอยู่ดีมีหลักมีฐานนะคะที่มั่นคง อันนี้เป็นพลังงานจากท่านนะคะ ไพ่ควีนขึ้นนะคะควีนถือเหรียญ เรามาดูใบต่อมาค่ะใบที่3แถวล่าง The Shadow Side ความมืดหรือว่าพลังมืด ท่านกำลังบอกว่ายอมรับด้านมืดของตัวเองอย่ากลัวมันนะคะ ท่านกำลังบอกว่าเราเป็นคนที่มีเซนส์นะคะมีความลึกหรือว่า มีเซนส์สัมผัสลึกๆอยู่ในตัวเราเองนะคะ แต่ว่าเรากดมันไว้เราจะเหนื่อยแต่ถ้าเราเข้าใจมันสิ่งเหล่านี้มันจะกลับกลายเป็นพลังงานที่ดีให้กับเราหรือว่าเป็นพลัง เป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นพลังให้กับเรานะคะ สิ่งที่ท่านอยากบอกอีกก็คือให้เราทำในช่วง นี้คืออะไรนะคะก็คือว่า ช่วงนี้ที่ท่านอยากให้เราทำที่สุด ในช่วงนี้ก็เป็นไพ่ สี่ดาบนี้นะคะ ใบที่4แถวล่างนี้นะคะ พักฟื้นและตั้งจิตใหม่ท่านบางทีท่านเห็นเราเหนื่อยนะคะท่านก็อยากให้เราพักร่างกายบ้างเหมือนกับพักฟื้นจิตใจนะคะ เพื่อให้เรามีพลังงานใหม่ๆนะคะเขาเรียกว่ามีจิตที่แข็งแรงขึ้นนะคะ คือท่านกำลังบอกว่าไม่ต้องเร่งไม่ต้องพิสูจน์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะการพักคือการซ่อมพลังไม่ใช่ขี้เกียจท่านรู้แสดงว่าท่านรู้นะคะว่าคุณน่ะไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจคุณต้องเป็นคนขยันแน่นอนท่านถึงได้บอกว่า ถ้า อยากให้เราพักบ้างไม่ต้องเร่งไม่ต้องพิสูจน์คือเหมือนกับว่ากดชาพอเข้าใจละ เหมือนกับว่า ถ้าเราเหนื่อยเราอย่าฝืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะคะท่านอยากให้เราพักพลังเพื่อซ่อมพลังเรานะคะให้มันแข็งแกร่งแต่ท่านมองเราว่าเราไม่ใช่คนขี้เกียจแน่นอนนะคะแล้วก็ไพ่ Four of Cups นะคะ4ถ้วยนะคะอันนี้นะคะล่างสุดนี้นะคะ ใบสุดท้าย ท่านบอกว่าอย่ามองข้ามสัญญาณดีๆที่กำลังมา คือเหมือนกับว่าท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ๆมีความช่วยเหลืออะไรเข้ามาหรือมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะให้เราเปิดรับนะคะอย่าปิดอย่าทำเป็นมองไม่เห็นนะคะท่านบอกให้เปิดรับได้เลยนะคะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใบนี้ The Hermit ค่ะออกจะดำๆนิดนึงนะคะเพราะว่ากดชาติถ่ายตอนกลางคืนเนาะ The Hermit นะคะ ก็คือไพ่ฤาษีนั่นเอง เป็น พลังงานที่ท่านพระภูมิเจ้าที่ท่านกำลังจะบอกว่า ครูเงียบ นะคะเหมือนกับท่านนะคะ เป็นครูเงียบๆของเรา เป็นพลังงานที่ไม่ส่งเสียงดัง แต่ถ้าเรานิ่งนะคะเราก็จะได้ยินคำตอบ พูดแล้วขนลุกนะคะตรงนี้จริงๆ ท่านบอกว่าการไหว้ด้วยใจสงบสำคัญกว่าการให้ของเยอะเหมือนกับว่าท่านกำลังจะสื่อสารกับตัวคุณนะคะว่า ไม่จำเป็นต้องเอาของมาไหว้ท่าน เยอะนะคะหรือว่าไม่จำเป็นต้องไหว้ของท่าน แค่เราไหว้ท่านด้วยใจนะคะด้วยใจ สงบ ก็ชานึกไปว่าเหมือนกับเราน่าจะ เคารพท่านนะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระหรือว่าแผ่บุญกุศลให้ท่านนะคะอันนี้ท่านน่าจะชอบมากกว่าเนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ สรุปนะคะก็คือสารจากพระภูมิเจ้าที่ที่ท่านอยากสื่อนะคะถึงเรานะคะอันนี้เป็นประโยคคำทองเลยนะคะที่ท่านอยากสื่อ ท่านบอกว่าเราเห็นทุกอย่างที่ คุณน่ะอดทนถึงเวลาพักวางและก็เริ่มใหม่บ้านหลังนี้ยังค้ำจุนคุณเสมอนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะอันนี้กดช้าพูดเองนะจริงๆอ่ะสารที่ท่านจะพูดอ่ะท่านจะพูดเรียกว่าเจ้าเหมือนกับคนสมัยโบราณนะคะเขาจะเรียกอย่างเงี้ยนะคะว่าเจ้าเจ้าเจ้านั่นเจ้านี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ อันนี้กดชาก็ขอเจาะเรื่องไพ่ Shadow Side นิดนึงนะคะ Shadow Side เนี่ยคือเจาะพลังงานนิดนึงว่าบริบทเนี่ย ที่ท่านอยากสื่อคืออะไร Shadow Side ก็คือด้านที่เราเก่งนะคะ แล้วก็มีพลังแต่เราอ่ะไม่กล้าใช้มันออกมา ไม่กล้ายอมรับ คือคุณอาจจะมีความเก่งความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะตัวคุณนะคะ ท่านบอกว่า คุณมีพลังงานตรงนี้จริง แต่คุณอ่ะไม่กล้านำออกมาใช้ คุณไม่กล้ายอมรับว่าคุณเก่งด้านนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ท่านอยากสื่อนะ พลังงานนี้ไม่ใช่ผีนะคะ ไม่ใช่พลังงานต่ำนะคะ ท่านบอกมานะ แต่คือตัวตนที่แท้จริงบางส่วนที่เราซ่อนเอาไว้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราอาจจะกลัวโดนถูกปฏิเสธ หรือว่ากลัวตัวเราเอง คือหรือแบบเรียกว่าออกตัวแรงเกินไปนะคะ Shadow Side ตรงนี้ก็คือในสายตาของพระภูมิเจ้าที่ท่านก็เลยบอกว่าด้านพลังงานจิตหรือว่าด้านเซนส์ของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ คือ คุณอาจจะเป็นคนรับพลังงานได้ดีนะคะ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีความรู้สึกไว ความรู้สึกไวนะคะ คุณอาจจะสัมผัส หรือ สื่ออะไร ต่างๆได้นะคะ รับรู้พลังงานต่างๆได้ อันนี้เขาเรียกว่าคุณเป็นคนมีพลังนะคะ พลังจิตหรือว่าเซนส์นะคะ อันนี้ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ต้องเชื่อกดช้ามากไปก็ได้นะคะ แต่กดช้าพูดตามไพ่นี้นะคะ แล้วก็การสื่อสารกับพระภูมิเจ้าที่เท่านั้นเอง คือการสื่อสารเนี่ยเราก็เปิดพลังงานตามหน้าไพ่เพื่อสื่อสารกับพระภูมิเจ้าที่ว่าท่านอยากสื่ออะไรเท่านั้นเองนะคะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะคะ คือ ท่านก็เลยบอกว่า รู้สึกไวเห็นใจคนง่าย ท่านกำลังบอกนะคะ รู้ก่อนเหตุการณ์บางอย่าง คือท่านมองเห็นนะคะ ตรงนี้นะ พลังงานของเรา แต่เราอะหรือว่าคุณอะพยายามทำเป็นแบบไม่รู้ไม่เห็น เพราะว่าคุณกลัววุ่นวายกดชาก็ไม่รู้นะว่า ไอ้การว่ากลัววุ่นวายเนี่ย คือเรื่องอะไร คือคุณอาจจะรับรู้ได้นะคะ คุณอาจจะสัมผัสได้ แต่คุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะว่ากลัววุ่นวาย หรือว่าคุณอาจจะกลัวว่าใครไม่เชื่อคุณก็ได้เวลาที่คุณพูดออกไปประมาณนี้หรือเปล่า พระภูมิเจ้าที่ท่านก็เลยรับรู้ว่าด้านเนี้ย ของคุณมีจริง ท่านไม่ได้ห้าม แต่อยากให้เราเข้าใจมันอย่างมีสติ ท่านบอกว่าให้คุณมีสติ ด้านอารมณ์ที่ถูกเก็บเอาไว้หรือว่ากดเอาไว้อะ คุณเป็นคนใจดีแต่โกรธเป็น เจ็บเป็นแต่ไม่ค่อยพูด อันนี้ท่านรู้สึกนะ ท่านก็สื่อสารจากไพ่นะคะ ยอมคนเก่ง จนบางครั้งอ่ะฝืนใจตัวเองท่านบอกว่าคุณอ่ะยอมเก่งจนบางครั้งอ่ะฝืนใจตัวเอง Shadow ของคุณก็คือความเข้มแข็งที่ไม่ได้รับการระบายเหมือนกับท่านจะรู้เลยนะว่าคุณน่ะเก็บไว้เวลาที่คุณโกรธหรือคุณรู้สึกนอยหรืออะไรเงี้ยคุณจะเก็บกดมันไว้แต่คุณไม่ได้รับการระบายตรงเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณอาจจะเก็บอารมณ์ทางด้านนี้ไว้หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็น shadow เป็นด้านมืดของคุณอ่ะ แล้วก็ท่านบอกเลยนะว่าท่านเตือนเรื่องอดีตแล้วก็บาดแผลนะคะคุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองแล้วมันเหนื่อย เลยเลือกนิ่งเลือกเงียบเลือกถอย เหมือนกับคุณไม่กล้าปะทะอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ใช่คนที่แบบว่านิ่งเฉยอะไรประมาณนี้ละมั้งกดชาคิดว่านะคุณอาจจะเป็นคนที่โกรธแล้วก็แบบพูดออกมาเลยอ่ะใส่ออกมาเลยอะไรประมาณนี้แต่ท่านเหมือนกับว่าคุณอ่ะ เลือกที่จะเก็บนิ่ง แต่มันทำให้คุณนั้นเหนื่อยเหมือนกับท่านอ่านพลังงานคุณออกนะ คือท่านก็เลยบอกว่า ไพ่ใบนี้ท่านไม่ได้มาตำหนิคุณนะแต่ท่านกำลังบอกว่าถึงเวลาต้องปลดปล่อยพลังนั้นออกมาอย่างปลอดภัยคือท่านให้คุณอะระบายมันออกมาบ้าง คือไม่ต้องนิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็เก็บความรู้สึกอันนั้นไว้อะคุณสามารถระบายได้เลยคือเหมือนกับว่าท่านอะปกป้องคุณอยู่คุณระบายได้เลยถ้าคุณไม่พอใจอะไรคุณก็ระบายได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ มีท่านอยู่ข้างๆดีนะคะแสดงว่าพระภูมิเจ้าที่ ที่บ้านคุณดีมากเลยนะท่านเอ็นดูคุณมากเลยนะเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ กดชาสัมผัสได้เลยคุณจงภูมิใจนะคะอันนี้ พระภูมิเจ้าที่อยากบอกอะไรอีกนะคะเรื่อง Shadow Side นะคะ ท่านบอกว่าเจ้าไม่ได้น่ากลัวนะคะอันนี้พูดเป็นแบบพื้นบ้านนะคะแบบตามภาษาที่ท่านสื่อนะคะ พลังงานของเจ้าไม่ใช่ของเสียแต่ต้องใช้ด้วยสติไม่ใช่การกด เหมือนกับท่านไม่อยากให้เราเก็บกดไว้นะคะ ท่านอยากให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าท่านน่ะไม่อยากเห็นเรากลัวตัวเอง เพราะว่าถ้าเรายิ่งกลัวเนี่ยพลังงานจะออกมาในรูปของความเหนื่อย ความซึมความเบื่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่าวิธีอยู่กับ Shadow Side เงามืดของตัวเองนะคะ ที่ถูกต้องก็คือ แบบไม่ทำให้เราหลอนน่ะไม่ใช่ว่าทำให้เรารู้สึกเป็นพลังงานลบเนาะท่านก็เลยบอกว่ายอมรับว่ามันมีแต่ไม่ต้องเปิดสุด ไม่ต้องไปฝึกอะไรอะฝึกของให้มันแรงๆอะค่ะคือไม่ต้องฝึกอะ แค่รับรู้ว่าเราอะรู้สึกไวและตั้งขอบเขตนะคะใช้พลังงานในการสร้างสรรค์ พูดให้กำลังใจคนอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนกับท่านอยากว่าให้คุณน่ะเป็นคนที่พูดให้กำลังใจคนนะคะใช้พลังงานของคุณน่ะในทางสร้างสรรค์นะคะ เหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะเก็บพลังงานไว้ใช่ไหมคะแต่คุณระบายทางการพูดให้กำลังใจคนพูดทางสร้างสรรค์เนี้ยคือท่านบอกมาแบบนี้นะคะอย่ามาเก็บกดอะไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้จบหรือยังเอ่ย น่าจะจบแล้วนะคะ ในเรื่องที่ท่านอยากจะบอกสื่อนะคะ ในส่วนของไพ่นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะใช้เวลาก็ ประมาณ20กว่านาทีนิดหน่อยนะคะกดชาดูเวลาอยู่เนาะเวลาพูดเนาะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะคะที่บางท่านอยากจะรู้ว่าพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านของเราเนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงกับเราและท่านอยากจะบอกหรือว่าอยากจะสื่ออะไรกับเรานะคะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะที่กดชานำมา จัดทำให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะรับฟังนะคะว่าท่านอยากจะบอกอะไรท่านอยากจะสื่ออะไรนะคะคลิปนี้มีประโยชน์ขอให้เพื่อนๆพี่ๆแชร์ให้กดชาด้วยนะคะเพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เขาอยากจะเขาเรียกว่า อยากรับรู้พลังงานดีๆแบบนี้นะคะเขาจะได้ตอบโจทย์ได้นะคะจะได้แบบเหมือนกับเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนต่อเพื่อนนะคะเป็นความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่า คุณทุกท่านนะคะจะมีพลังงานบวกๆนะคะที่มารับฟังกันนะคะกดชาก็พยายามสรรหาคลิปที่เป็นพลังงานบวกแล้วก็เป็นการเขาเรียกอะไรดีคะเยียวยาจิตใจดีไหมคะเพราะว่าพักนี้เราก็เหนื่อยจากการทำงานภารกิจหน้าที่การงานต่างๆนะคะเราก็อยากจะฟังพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเนาะไม่ใช่พลังงานลบๆเนาะโอเคงั้นกดช้าก็จะทำคลิปต่อไปนะคะว่าจะทำพลังงานบวกหรือว่าพลังงานสร้างแรงบันดาลใจอะไรดีนะคะโอเคงั้นพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่รับฟังสวัสดีค่ะ